สวัสดีครับ ผมใหญ่ Toyota นะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับเจ้า Hilux Champ นะครับผมซึ่งเปิดตัวมาใหม่ๆเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับจะเป็นตัวดีเซลเกียร์ออโต้นะครับช่วงท้ายสั้นนะครับผมจะราคาจะอยู่ที่ 577,000 บาทนะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดแต่งนะครับของ Toyota นะครับเป็น accessory ของ Toyota นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีจุดไหนบ้างที่เขาตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับจากด้านหน้าเลยฮะจุดแรกนะครับผมเป็นโลโก้ Toyota สีแดงนะครับ ตรงนี้นะฮะถือว่าทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นะฮะด้านล่างนะครับผมเป็นสเกิร์ตนะครับเป็นจุดที่ไว้ตกแต่งนะครับ ถือว่าเพิ่มความสวยงามนะครับ ใครนะฮะที่ต้องการแบบว่ารถไปใช้งานแล้วแบบต้องการความสวย ผมว่าติดตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นจุดตกแต่งนะครับ แปะเข้ามานะครับ ผม ถัดมานะฮะตรงนี้ครับ เป็นหูนะครับ ผมไว้เขายึดกับตัวรถเลยนะครับ ไว้สำหรับ ไม่ว่าจะเป็นการผูกเชือกหรือว่าทำอะไรก็ตรงนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมถัดมานะฮะตรงนี้ครับเป็นชุดแต่งตรงประตูนะครับ ของแท้ Toyota เลยนะฮะแล้วก็ล้อนะครับเป็นล้อเลนโซ่นะครับพอเอาเข้ามาใส่นะครับผม เหมาะกับรถมากเลยครับผมว่ารถคันนี้ฮะสามารถที่จะขับในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับแล้วก็ไปใช้งานขนของได้นะฮะและที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือเจ้าตัว rack หลังคานะครับตรงนี้นะฮะ ท้ายนะครับขนของไม่พอ เพิ่ม rack เข้าไปอีกนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นกันสาดข้างนะครับหรือแผงบังแดดของ Toyota นะครับผม แล้วก็มี liner นะครับตรงนี้ดูน่ารักมากเลยฮะเขาจะดูสั้นๆเล็กๆนะครับไม่เหมือนกับตัวกระบะรีโวนะครับตรงนี้ถือว่า เอาไว้ใช้งานได้ดีเลยนะครับไว้กันกระบะนะครับไม่ให้เป็นรอยแล้วก็มีตัวตะข่ายด้วยนะฮะตรงนี้ไว้คุมของได้นะครับผมกันแบบว่าของปลิวเวลาเราขับเร็วนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็มาที่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังของเขานะครับเขาจะมีกล้องด้วย มีกล้องถอยเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้นะฮะต้องติดตั้งกับจอนะครับของ Toyota เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จุดที่สำคัญเลยตรงนี้ระบบความปลอดภัยต้องมีครับเซ็นเซอร์กะระยะถอยทางด้านหลังนะครับตรงนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเป็น accessory ของ Toyota นะฮะถ้าใครนะครับต้องการข้อมูลในรุ่นนี้นะครับผม Hilux Champ นะครับสามารถติดต่อกันที่เข้ามาได้นะครับผมกับใหญ่ Toyota นะฮะหรือว่าจะติดต่อที่เบอร์ก็ได้ครับ 0820728994 โทรกันมาได้ครับขอบคุณครับ